วันนี้ผมพามารู้จัก รถเครนนะครับรถเครนเบื้องต้น ผมใช้คำว่าเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลย เราจะใช้งานรถเครน เครนแบ่งเป็น2ชนิดนะครับเคลื่อนที่ได้กับเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ก็ประเภทเครนในโรงงานนะครับ ที่มันติดอยู่ตาม โรงงาน ที่ใช้ในโรงงานนะครับส่วนใหญ่ พวก helix crane พวก overhead crane ประมาณนั้นนะครับส่วนเครนเคลื่อนที่ได้ ก็คือ พวกรถนะครับง่ายๆพวกรถเครนพวก mobile crane เนี่ยครับ มันจะมี3ประเภทรถเครนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบ10ล้อ หรือว่าแบบรถบรรทุก อันนั้นเขาเรียก truck crane เนาะถ้าเป็นรถเครนพวกนี้ก็เรียก mobile crane หรือ raft crane เดี๋ยวนะวันนี้ผมจะพามาดูเบื้องต้น เราจะรู้ได้ไงว่ารถเครนกี่ตัน ถ้าเห็นสติกเกอร์นี่อ่ะยกตัวอย่างคันนี้คันหนึ่งแล้วนะที่เราเห็นแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งที่เราเห็น เชโว แต่เขาเรียกกัน เคโวนะครับ ตัดศูนย์ออกไปตวงเลยครับนี่คือ10ตัน ง่ายๆเลยครับ ถ้าเขาไม่ติดสติกเกอร์หลอกเรานะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะติดมาจากโรงงานครับ ตัดศูนย์ออกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น10ตัน ลองดูตัวอย่างคันอื่นลองดูตัวอย่างขนาดอื่น มีให้ผมดูไหมเนี่ยลองดูขนาดอื่น ถ้าเกิดคนไม่รู้จักก็จะดูกันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น M4 รุ่นเก่าหน่อย ตัดศูนย์ออกตัวหนึ่งก็จะเป็น25 TR 250M นี่ครับตัดศูนย์ออกตัวหนึ่ง ตัวนี้ M4 ตัวนี้ M5 M6 รุ่นใหม่นี่ครับตัดศูนย์ออกตัวหนึ่ง แล้วมีอะไรที่ควรจะรู้เดี๋ยว ผมวันนี้ผมมาแต่เช้า เดี๋ยวสายๆหน่อยเดี๋ยว จะมีคนมาช่วย เราวัดขนาดของเครนว่า ไซต์งานหนึ่งไซต์งานหรือว่าเรากำลังจะทำบ้านหลังนึงแล้วเราจะใช้รถเครนขนาดเท่าไหร่ดีแล้ว เราต้องเตรียมพื้นที่ให้เขา กว้างเท่าไหร่ ก็คือตอนนี้ขาเขายังยืดไม่สุดนะครับ รถเครนถ้าเกิดเขากางขาได้ไม่สุดเนี่ยเขาก็จะรับน้ำหนักได้ไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้นขาเขาจะต้องยืดให้สุด รถเครน รอกนะครับรอกอันนี้รอกเล็กฮุกนะครับ ทับศัพท์ก็คือฮุกแต่เราเรียกรอก รอกเล็กกับรอกใหญ่นะครับ อันนี้รอกเล็กรอกเล็กนี่ได้ประมาณ 3.5 ตันโอเค อันนี้ยกได้ 3.5 ตันนะครับรอกเล็ก ก็ พอขึ้นมาถึงรอกใหญ่ คูณเข้าไป4เลยครับเพราะว่ามันทดสลิง4เส้น ก็จะได้14 ตันนะครับรอกใหญ่4เส้น แต่ถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องยกของหนักจริงๆเขาจะทดเป็น6เส้น แต่ก็น้อยครั้งมากเลยครับที่เขาจะทดเป็น6เส้นส่วนใหญ่เขาจะเพิ่มขนาดรถเครนมันจะเน้นเรื่องความปลอดภัยมากกว่าครับ รถเครนอันนี้เขาเรียก pocket นะครับ pocket เทปูน จริงๆแล้ว มันเป็นการเอามาเสริม ในกรณีที่ทำงานสูงๆนะครับ ถามว่าเราไปซื้อ pocket ปูนนี่เขาจะไม่มีอุปกรณ์ตัวยืนให้นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ทางบริษัทรถเครนเขามีให้นะครับ ถ้า งวงออกข้างอย่างนี้เขาไว้เทเสาครับ สำหรับเทเสา แต่ถ้าเกิดออกตรงๆด้านล่างนี่เอาไว้เทพื้นครับเทพื้นหรือเทคาน เราจะเทอะไรเราก็ต้องบอก ทางเซลล์ของ รถเครนนะครับว่าวันนี้เราจะเทเสาวันนี้เราจะเทคานอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเตรียม pocket ไปได้ถูก มันจะง่ายต่อการทำงานครับ รถเครนพวกนี้ ใช้ ระบบเกียร์ จะเหมือนกับรถตักเลยครับเขาเรียกเกียร์ torque นะครับ คือพวกนี้จะวิ่งไกลไม่ได้ครับ อันนี้ไม่วิ่งได้ไม่เกิน10โล3โล3โล5โล10โลประมาณนี้นะครับ สำหรับรถตัก เช่นกันครับรถเครนก็ถ้าเป็น4ล้อแบบนี้นะครับวิ่งไกลไม่ได้ครับเป็นพวกลาบเครนส่วนใหญ่เขาจะไปลุยในงานไซต์งานก่อสร้างนะครับ เนี่ยครับเป็น4ล้อเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ที่นี่10ล้อไม่มีเลยเหรอ น่าจะออกไซต์งานหมดเลยครับ ถ้าเป็นแบบ10ล้อเนี่ยจะวิ่งไกลได้10ล้อ6ล้อเนี่ยวิ่งไกลได้ แต่ว่า มันจะใช้พื้นที่ ในการเข้าไซต์งานจะใช้พื้นที่กว้างกว่าพวกนี้พวกนี้ใช้พื้นที่แคบครับ แคบยังไงเหรอเดี๋ยว ล้อทั้ง4ล้อนี่หักเฉียงเหมือนกันหมดได้ หักเป็นวงครึ่งวงกลมได้หมายถึงว่าเวลาเลี้ยวเป็นวงกลมนะครับคืออิสระมากเลยครับล้อทั้ง4ล้อนี่เดี๋ยวสายๆผมจะ รอเจ้าหน้าที่ทางบริษัทเขา สาธิตให้ดูแต่เบื้องต้นนี่ผม พยายามจะหา อะไรคั่นเวลาให้ดูก่อน ถ้าเป็นแบบ10ล้อเนี่ยมันวิ่งไกลได้แต่ข้อเสียของพวกนี้คือวิ่งไกลไม่ได้ พวกนี้ได้แค่25โล30โลต้องจอดพักเพราะว่าเครื่องเขาจะร้อนมาก เขาไม่เน้นวิ่งไกลครับ ผมพยายามดู ช่วงยาวของที่นี่หมายช่วงยาวหมายถึง10ล้อนะครับศัพท์พวกผมเรียกช่วงยาว ถ้าเป็น4ล้อนี่มันสั้นกว่าเยอะ ไม่อยู่นะครับ10ล้อที่บริษัทวันนี้ไม่อยู่รู้สึกจะอยู่ลำปางกันหมด เข้างานเดือน งานที่เขารับนะครับไม่มีรับเป็นชั่วโมงนะครับมีครึ่งวันกับเต็มวัน แล้วก็เป็นงานเดือน งานเดือน คือครึ่งวันก็ครึ่งวันนะครับใช้ชั่วโมงเดียว2ชั่วโมงเขาก็คิดครึ่งวันครับ แล้วก็ถ้าเกิน4ชั่วโมงเขาคิดเต็มวันนะครับ ส่วนงานเดือนนี่ถูกมากครับ ก็ แต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ราคารถก็จะไม่เท่ากันค่าเช่านะครับงานเดือนนี่จะถูกกว่า ถ้าเกิดไกลๆก็จะมีค่าขนย้ายเพราะว่าพวกนี้วิ่งไกลไม่ได้ต้องใส่เทรลเลอร์ไปนะครับ งานเดือนเขาคิด วันที่1ถึงวันที่30หรือว่า31นะครับ ก็คือครบเดือนเขาไม่ได้นับเป็นวันนะครับเขานับเป็นเดือน งานเดือนถูกจริงครับแต่ว่าเราต้องวางแผน ในการใช้งานอ๋อนี่พอเก็ตแบบลงแบบตรงๆเนาะ งานเดือนเนี่ยมันถูกก็จริงแต่ว่าเราต้องวางแผนในการใช้รถเพราะว่า เขา คิดเป็นเดือนเบื้องต้นนะครับเป็นเดือนแต่ถ้าเกิดงานไม่จบ ต่อเนื่อง ก็จะคิดเป็น ครึ่งเดือนก็ได้นะครับ และแต่ตกลงกันก่อนแต่ว่าเขาไม่ได้นับเป็นวันนะครับวันนี้ผมไม่ได้ทำงานวันนี้ไม่นับไม่ได้นะครับเขานับเป็นเดือน ก็เข้าวันที่5ก็ออกวันที่5ครับ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าใช้งานเดือนมันถูกดีนะแต่ต้องวางแผนก่อนนะครับวางแผนในการใช้รถ ทั้งหมด เป็นมือสองของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตอนนี้รถจีนกำลังมาแรงเลย <laughs> มือสองทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ในบ้านเรา มีมือหนึ่งเฉพาะ ส่วนราชการครับที่ซื้อมาใช้ ถ้าซื้อ มาใช้ ตามบริษัทพวกนี้จะใช้มือสองหมดเลยครับ ถ้ารถ ยกไม่ถึงเขาจะต่อจิ๊บนะครับจิ๊บที่อยู่ด้านข้างของบูมนะครับอันนี้ต้องต่อมือครับ เป็นระบบต่อมือหมดเลยครับเป็นแมนนวลครับ มันจะต่อได้ยาวออกมาอีกประมาณสัก3 เมตรแต่ว่าบอกเลยนะครับรับน้ำหนักได้ ไม่ดีครับพวกนี้เขาเน้นที่งานสูงๆมากกว่าไม่ใช่งานไกลนะครับ ผมพยายามจะหาข้อมูล เบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว พวก dimension ของ รถ ว่ากว้างยาวเท่าไหร่เดี๋ยว เรารอเจ้าหน้าที่นิดนึง สัญลักษณ์การบอกเครนมันจะมีอยู่2อย่างนะครับ อันนี้คือมาตรฐานสากล ก้มบูม นิ้วโป้งนิ้วโป้งคือนิ้วใหญ่ใหญ่ที่สุดในบรรดามือเรานิ้วโป้งคือบูมบูมก็คือกระบอกเครนนะครับ ตั้งบูม นอนบูม เขาไม่ได้ใช้รถเครนกับรถเฮียบมันจะต่างกันรถเครนเขาไม่ได้ยืดเข้ายืดออกตลอดเวลานะครับเขายืดครั้งเดียวจบเลยครับ แล้วก็เขาใช้วิธีก้มกับเงยก้มมันก็จะไปข้างหน้า ถ้าเราเงยบูมตั้งบูมนะครับมันก็จะถอยหลังออกมา สวิงซ้ายสวิงขวาก็บอกมือง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับ บริษัทส่วนใหญ่จะมี เด็กท้ายรถให้นะครับหรือผู้ช่วยเครน แต่ว่า ผมสังเกตดูนะครับไม่ได้มีรถไม่ได้มีเด็กท้ายทุกคันนะครับ ในกรณีที่เราจะเป็นต้องใช้เด็กท้ายในการบอกเครนต้องร้องขอเขานะครับต้องบอกเขาเพราะว่าเขาจะได้เตรียมให้ ซึ่ง เด็กท้ายบางบริษัทก็ไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดจะใช้งานนี่จะต้องจ้างพิเศษ ให้กับคนของบริษัทเขานะครับที่เขาจะไปบอกเครนให้ แต่ถ้าเกิด ใครมีวอก็ดีครับใช้วอง่ายดี ในรถผมมี3ตัวเวลาผมใช้งานผมจะ มีวอเพราะว่าเวลาผมไปเที่ยว ผมก็จะอาศัยวอแดงนะครับที่ผมใช้อยู่ ก็จะสะดวกขึ้นครับ เมื่อกี้ผม อธิบายไม่หมด ที่บอกว่านิ้วโป้งคือบูมนะครับถ้านิ้วก้อยนี่คือสลิง เส้นเล็ก สลิงหมายถึงว่ามันเล็กกว่าบูมนะครับถ้าบูมนี่ใหญ่เนี่ยบูมด้านบนมันใหญ่บูมนิ้วโป้งสลิง นิ้วก้อย ตั้งบูมลงสลิง ก้มบูมขึ้นสลิง เวลาที่เราก้มบูมไปข้างหน้าของมันจะต่ำอัตโนมัติ แล้วก็เขาจะต้องเอาสลิงขึ้นด้วย วิธีการเรียกก็คือ การสั่งก็คือเบสก็คือเอาขึ้น เลียก็คือเอาลง คำศัพท์นี้มันมาจากภาษาของเรือนะครับ เบสคือขึ้นเลียคือลงนะครับ วิธีง่ายๆครับสลิงลง บอกเอานิ้วชี้ลงนิ้วชี้ขึ้นก็เอาของขึ้นไม่ต้อง ไปสนใจ ไอ้ตัวนี้มากครับตัวนี้มันเป็นระดับมันเป็นของสากลเนาะ เนี่ยครับ บางทีถ้าเกิดคนไม่ชำนาญแล้วไปบอกมันจะสับสน เอาง่ายๆเลยครับ สายมือทางนี้ขวาสายมือทางนี้ซ้ายตั้งบูมก้มบูมลงสลิงขึ้นสลิงอันนี้วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องไป ใส่ใจกับ การบอกเครนมากเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของคนขับเครนกับลูกน้องเขานะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับ เครนมันจะมีแบบขาตรงกับขาไขว้ ส่วนตัวแล้วผมชอบขาไขว้ขาไขว้มันจะ safety กว่า แต่ว่า สำหรับคนใช้งานก็ไม่ต้องไปสนใจครับอันนี้ ผมบอกเสริมให้เฉยๆครับ อันนี้ขาไขว้เวลาที่เครนมันทรุดหรือดินมันทรุดเนี่ยไอตัวที่มันไขว้ออกมาเนี่ยมันจะช่วยค้ำดินอันนี้ก็จะปลอดภัยกว่า วันนี้ผมพามารู้จักเครน4ล้อนะครับเพราะว่า ช่วงยาวคือเครน10ล้อไม่อยู่เลยครับที่ผมเดินดู น่าจะอยู่งานเดินหมดเลยครับ พอมาทำคลิปรถเครนแล้วก็นึกถึงรถเฮียบรถ10ล้อเดี๋ยวว่างๆผมจะทำให้อีกครับ วันนี้ผมได้พี่ทิติวัฒน์นะครับชื่อเดิม ชื่อเดิมพี่ลงเนาะ มาให้ความรู้กับเรา ความยาวของขา ผมช่วยจับข้างดีกว่ามั้ง ความยาวของขา
ความยาวของขา
เอาส่วนนี้เลย 1.55 เมตรนะครับนี่ครับ
กว่าล่ะ
เนี่ยเอา1.60 เมตรประมาณ1.60 เมตรแนวนี้เนาะ
เมตร60
ความยาวของขายืดออกมา1.60 เมตรจากขานี้ไปขานู้น ตัวรถก่อน
ตัวรถอยู่ที่80 80นี่นะ
ครับ
2 เมตร2 เมตร
2 เมตร ตัวรถอยู่ที่2เมตร แล้วก็ความยาวขานู้นมาหาขานี้
ประมาณ5 เมตรอ่ะ
5 เมตร เท่ากัน <coughs> จากขานู้นมาหาขานี้5เมตรจากขานี้ไปหาขานู้น5เมตร <coughs> 5 เมตรคูณ5เมตรง่ายๆเลยเวลาที่ จะจัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้รถนะครับ เมื่อก่อนผมทำเป็นคู่มือติดรถไว้เลยเวลาผมจะเข้าไปดูหน้างาน ผมไม่ได้ทำรถเครนนานแล้ว
5 เมตร
5 เมตรเนาะ
ช่วงตัวรถ5 เมตร
นะ5 เมตรคูณ5เมตรครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเพราะฉะนั้นเวลายกของทั้ง4ด้านเนี่ยจะยกของได้น้ำหนักเท่ากันครับสี่ด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้เป็น10 ตันนะครับเคโว ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ
รุ่นใหม่เอโว ก็เท่ากับ M6 อ่ะ
ค่ะใช่ตอนนี้เท่ากับ M6 เดี๋ยวผมขอไปลงสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองปรับล้อ ให้ดูนะครับว่าเวลาเราเข้าหน้างาน จริงๆ ตัวนี้5 เมตรเนี่ย มันยาวกว่ารถปิกอัพก็จริงนะแต่ว่าเวลาเข้าที่แคบๆเนี่ย ตัวเนี้ย ได้เปรียบรถเครนได้เปรียบรถปิกอัพ พอๆกันเลยครับพอๆกับรถปิกอัพเลยถ้าจะว่าไปแล้ว
นี่เวลาขับเคลื่อนการวิ่งเนี่ยจะขับ2ล้อหน้าเนาะ
ขับ2ล้อหน้าก็คือหักเลี้ยว2 ล้อหน้า
เลี้ยว2 ล้อหน้า แต่ถ้าเวลาเข้าที่แคบๆเนี่ย จะปรับเลี้ยว4ล้อ
ปรับเลี้ยว4ล้อครับ
ปรับเลี้ยว4 ล้อ
อันนี้คือเลี้ยวแบบวงกลม อันนี้เวลาเลี้ยวแบบวงกลมเลยครับมันจะโค้งเลยเลี้ยวเป็นวงโค้งอ่ะ
ครับ แล้วเวลาที่แคบๆเนี่ยสามารถปรับเลี้ยวเฉียงได้อีกนะครับ ปรับเลี้ยวเฉียงฮะ
อันนี้สำหรับเข้าจอดข้างฟุตบาท
นี่
ตัวนี้ที่ใช้งานบ่อยนะครับสำหรับจอด
ปรับเลี้ยวเฉียงนะฮะ
เอาตัวรถเฉียงเข้ามาในไซต์งานตัวนี้ใช้ประโยชน์บ่อยมากตัวนี้ใช้งานค่อนข้างบ่อยเลย
ครับ
บ่อยบ่อยกว่าตัวหักเลี้ยวโค้ง ทั้ง4ล้ออีก
อันนี้ปรับเลี้ยวเฉพาะล้อหลังนะครับ
เมื่อกี้อันแรกนี่ปรับเลี้ยวเฉพาะล้อหลังตัวนี้เฉพาะล้อหน้าอันนี้ปรับเลี้ยวเฉพาะล้อหลัง อันนี้ปรับเลี้ยวล้อเดียว
ปรับเลี้ยวคู่หลังครับ ช่วยในการเข้าที่แคบๆได้เยอะเลยครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่จะใช้งานรถเครนนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก10ตัวนี้10 ตันนะครับแต่ว่าน้ำหนักรถจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12 ตันมันจะมีเผื่อน้ำหนักถ่วงไว้ประมาณ 2-3 ตันประมาณนี้นะครับ แล้วก็
ความยาวของบูมเนี่ยประมาณถ้ายืดสุดก็22 เมตรครับ
22 เมตรนะครับสำหรับ10 ตันตัวนี้
ครับ
ยืด22 เมตรนะครับยืดบูมออกไป โอเคครับสำหรับ10 ตันความรู้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะดู25 ตันกันต่อครับ
ยกความไกลอ่ะความไกลเอื้อมบูมไปไกลถ้าเวลาหิ้วปูนนะ ก็จะได้ประมาณ17 เมตร เต็มที่นะครับ
17 เมตรนี่หมายถึง 0.25 ตันไอ้ 0.25 เพราะคิว ตัวนี้ pocket เล็กนะครับ 0.25 4 pocket เป็น1คิวครับ
โอเคเล็ก ครับ ครับ
ยกเต็ม pocket เนี่ยได้17 เมตรห่างจากตัวรถห่างจากหน้ารถเนี่ย17 เมตรเอ้ยจากแกนกลางดิ
แต่
จากแกนกลางเนี่ย 17 เมตร
ถ้าด้านข้างเนี่ยจะได้ประมาณ15 เมตร
ถ้าด้านข้าง15แสดงว่าด้านข้างได้น้อยกว่า
ได้น้อยกว่า
ก็ จริงๆอ่ะ22 เมตรใช่ป่ะแต่ว่า
ความสูงอันนี้ความสูงครับ
ความสูง22 เมตรแต่ว่ายกไกลเนี่ยประมาณ17 เมตรนะครับ
ครับ
อันนี้คือความรู้เบื้องต้นนะครับมาเราไปดู25 ตันกันต่อ 25 ตัน พี่ลงดึงตลับเมตร มาผมจับปลายมาให้ ผมวัดจากตรงนี้นะครับวัดจากขอบเลย ตั้งขาจริง ตรงนั้นเท่าไหร่5 เมตร
5 เมตร 5 เมตรอีกเมตร90ก็6-7 เมตร
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ เมตร90ตรงนั้น
6 เมตร
เท่าไหร่5 เมตร
6 เมตร90
ทั้งหมด6 เมตร90นะครับ
ครับ ความยาวของช่วงตัวรถ
จากขานี้ไปหาขานู้น6 เมตร90ครับ จำตัวเลขกลมๆเป็น7 เมตรดีกว่ามันจะได้จำง่ายเผื่อให้เขาหน่อย เดี๋ยว เราวัดกันให้ดูเลยนะครับสดๆ
เนี่ย
ไหนเนี่ย
นี่ ขีดอ่ะ
อ๋อเนี่ย
อันนี้กว้างกว่า
กว้างกว่าเยอะ
อันนี้2 เมตร 10
2 เมตร 10ก็เป็น7 เมตร 10
2 เมตร 10ใช่7 เมตร 10
จำง่ายๆ7 เมตรครับด้านนี้ไปหาด้านนี้แล้วก็ด้านนี้มาหาด้านนี้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ7 เมตร 7คูณ 7 สำหรับ25
7 เมตร7 คูณ 7
ตัน7คูณ7สำหรับ10 ตัน5คูณ5ก็
ความสูง
ทำงาน
ว่าดอก
เอาวัดความสูงเอา ความสูงของบูมยาวความยาวของบูม
ความยาวของบูมถ้ายืดสุดก็31 เมตรจุด5
31 เมตรนะครับ สำหรับความยาวของบูม
นั่นแหละความยาวของบูมแหละ
ครับ น้ำหนักรถ25 ตันก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 27-28 ตัน เอา 27 ตัน แล้วก็หารเอาว่ามันมี4 ล้อมันลงล้อละกี่ตันเวลาวิ่ง ก็ประมาณ
เพื่อถ่ายรุ่นด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ถ่ายรุ่นมาด้วย
ผมขอคิดคำนวณแป๊บนึง
เอโว 250M
เครื่องคิดเลข28 27 ตันนะ28 ตันหาร 4 ก็อยู่ที่ประมาณล้อละ7 ตันอันนี้ประมาณเอานะ เวลาวิ่งเนี่ยล้อหนึ่งจะลงอยู่ที่7 ตันน้ำหนักล้อนะครับ อันนี้เขาเรียก serial number รถนะครับเวลามาดูรถเครนเขาก็จะดูเนี่ยครับ serial number TR 250M ตัดศูนย์ออกตัวนึงครับเหลือ25 ตัน อันนี้ก็เดือนที่ผลิตกับ ผมจำไม่ได้ละ มันจะเป็น number ของรถจำนวน ล็อตที่6คันที่101เดือน8ปี1ปี 1988 1999ปีนี้ที่20ก็21ปีแล้วครับ
99 ถึงเหรอ
ถึงดิก็นี่มัน1999อ่ะปีนี้มัน2020เนาะ เนี่ยนี่เราขนาดเราว่ารถใหม่นะครับ ยัง21ปีเลยอะ เจแปน
คิดดูดีไปถึงละ
แล้วก็เนี่ยครับตามมาตรฐานก็จะต้องมีคู่มือ สัญลักษณ์เครนการบอกเครนนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปจำครับไอ้พวกนี้มันสำหรับ พวกมืออาชีพที่เขาใช้งาน สำหรับคนที่ใช้งานจริงๆก็ลง หรือนิ้วเดียวก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ค่อยๆลง ขึ้น ซ้ายขวา แล้วก็ก้มบูมนอนบูม เอาง่ายๆ คนขับเครนเขาพอจะเข้าใจอยู่ไอ้พวกนี้เขาจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเขาจะรู้เฉพาะทางของเขานะครับ พี่ลง ขอเบอร์พี่ลงหน่อยเผื่อมีลูกค้า จะใช้งาน
ครับสำหรับเบอร์ของผมก็เป็น ผู้ เป็นตัวแทนนะครับตัวแทนถ้าใครจะใช้รถเครนก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0851555331 นะครับ บริการให้ไปดูหน้างานให้ถึงที่เลยนะครับ
085-1555 331พี่ทิติวัฒน์นะครับ
331
ก็ถ้าเราจะใช้รถเครน โทรหาพี่ทิติวัฒน์พี่ทิติวัฒน์นะครับแล้วก็ ทางเนี้ยจะวิ่งเข้าไปดูหน้างานให้หมายถึงว่าจะไป survey หน้างานให้ว่า จะใช้รถเครนกี่ตันรถเครนเข้าได้ไหมจะเคลียร์ทางเข้าตรงไหนบ้างอันนี้พี่ทิติวัฒน์เขาจะ เป็นคนจัดการให้นะครับโทรมาได้เลยครับเบอร์โทรแล้วก็เบอร์สำนักงานหน่อยอันนี้ของ K-Move ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมขอดูเบอร์ก่อนเบอร์โทร K-Move 053240500นะครับเผื่อใครใช้บริการหรือว่ามีอะไรจะปรึกษาก็โทรมาคุยกับพี่ทิติวัฒน์ได้ครับ โอเคนะครับผมจบคลิปรถเครน4ล้อเดี๋ยววันหน้าอาจจะเข้ามาทำคลิป เครนช่วงยาวเนาะ12ล้อ10ล้อให้ดูอีกครั้งหนึ่งพอดีรถมาอยู่งานเดือนรถไม่อยู่เลยสักคันหนึ่ง เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ